โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเช่นเคยและการยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมมีนี่เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันกับนาฬิกาดิจิตอลวันนี้ผมมีมา2สีแต่ขอรีวิวสีดำละกันดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง เป็นนาฬิกาที่เป็นตัวเลขดิจิตอลแล้วก็ใช้ฟังก์ชันได้หลายๆอย่างมีอะไรบ้างตัวนี้ เป็นสีดำวัดชีพจรได้ด้วยวัดการเดินระยะต่างๆได้วัดอุณหภูมิแล้วก็สามารถรับสายเข้าได้โซเชียลเช็คได้ด้วยนะครับผมตามนี้เลยนะนี่ฟังก์ชันที่มันทำได้นะครับ นี่ my device my life นะครับผม Facebook น่าสนใจครับรองรับทั้ง Android แล้วก็ Apple นะครับผมทั้ง2เลย สีที่มีต้องบอกเลยดำม่วงเขียว น้ำเงินแดง Make in China จะเป็นอย่างไรมาดูการรอบๆกล่องนี้ครับนี่คือรูปผลิตภัณฑ์นะครับตัวผลิตภัณฑ์นี่ดิจิตอลเท่ๆแบบนี้ด้านข้างไม่มีอะไรกล่องสีขาวเพียวๆมาแกะดูกันดีกว่าเป็นอย่างไรครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนมีแค่นี้จริงๆสำหรับตัวกล่อง นี่ มีคู่มือเล็กๆนะครับผม มาดูซิ มีอะไรโหย ภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับแน่นอนครับ Made in China มาจากประเทศจีนนะ เราไม่สามารถจะรู้เรื่องได้เลย นะครับ โอเค Smart Wristband นะครับผมคู่มือ QR Code สแกนเข้าไปดูกันได้ โอเคไม่มีอะไรสำหรับคู่มืออ่านไม่ออกนะครับผมมาดูที่ตัวของผลิตภัณฑ์แล้วครับก็จะมีในตัวในส่วนของ ตัวหน้าปัดมันนะครับผมลอกเลยแล้วกันมาออกมา น้ำหนักเบามากแล้วก็มีสาย สีดำ ซึ่งแยกมาเป็นซ้ายขวา ตัวสายเป็นยังไงเป็นสายที่ดู มีความยืดหยุ่นนะครับถือว่าโอเคเลยนะผมว่าโอเคเลย นี่มีลายแบบ เป็นขั้นขั้นขั้นนะครับผม ดูสายโอเคเลย มีคุณภาพใช้ได้ เหนียวเหนียวหนืดหนืดนะครับผมตรงนี้ลื่น หนืดเฉพาะในส่วนของที่จะออกไปโชว์นั่นเองแบบนี้ แบบนี้เพื่อนๆแบบนี้ จะหนืดเฉพาะในส่วนของตรงนี้ที่เป็นเคปรายางๆอยู่แต่ในส่วนที่ติดกับข้อมือเรามันก็จะลื่นๆนะครับผมตรงนี้ลื่นๆอ่ะมาดูกันเป็นยังไงวิธีใส่ นี่หน้าปัดสวยๆแบบนี้ ดูซิว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์คล้ายๆว่าจับผิวหนังเรานะครับผม ที่แปะกับตัวเรา โอเค จะยังไงล่ะเนี่ยแล้วก็ลองมาสวมใส่กันเพราะว่าคู่มือก็ไม่มีบอกไม่ทำยังไงนะผม มันจะหลุดง่ายปะเนี่ย มันมีเดือยมันอยู่โอเค นี่คือ เรียบร้อยแล้วไหนขอดูลองใส่ที่หล่อปะ เฮ้ยหล่อเนี่ยเดี๋ยวขอแป๊บนึงแป๊บนึง ล็อกข้อมือแป๊บ ขออนุญาตนะเพื่อนๆนะ ว้า มีความเป็นดิจิตอลขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวแหละ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ มีความเป็น ดิจิตอลหล่อๆแบบนี้นะครับผมนี่อ่ะ <laughs> เท่ดีฮะใช้ได้ครับผม โอเคนะ แบบนี้โอเคนะ ได้อยู่ได้อยู่อ่ะในส่วนของการชาร์จแบตนะครับผมไม่ต้องตกใจไม่ต้องสงสัยเพื่อนๆ ตรงนี้แหละที่ชาร์จแบตนะครับเพื่อนๆจะต้องไปหาหัวอะแดปเตอร์เนี่ยมา1อันนะครับผม เราจะใช้ช่องที่เป็น USB นี่แหละตรงนี้เห็นไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จแบบไหนก็ตาม25 วัตต์15 วัตต์65 วัตต์35 วัตต์ใช้ได้หมดนะผม เพื่อนๆสังเกตเขี้ยวตรงนี้ของตัว USB แล้วกันเห็นไหมเห็นไหมเป็นเขี้ยวๆเห็นไหมนี่แหละครับนี่แหละครับตรงนี้เห็นไหมเราก็เสียบมันเข้าไปแล้วก็เอาไปชาร์จนะผม นี่ให้ดูกันก่อน เราต้องดูว่ามันใส่ยังไงนะครับผม เสียบแบบไหนอย่างไร ปึ๊บ หรืออย่างนี้ หรืออย่างนี้ น่าจะอย่างนี้สังเกตดูเลยครับว่าเขี้ยวอยู่ตรงไหนเราก็จะใส่ไปทางด้านนั้น สังเกตดูนะครับว่าหัวชาร์จที่ผมใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้เขี้ยว2เขี้ยวมันหันไปทางด้านบนนะครับเราก็จะหันตัวจิ๊กๆเนี่ยเสียบเข้าไปตรงด้านบนด้วยเช่นกันแบบนี้ เสียบเข้าไป เหมือนเสียบ USB นะครับผมแล้วเรามาดูกันว่ามันชาร์จเข้าไหมมาดูกันครับเวลาเสียบเข้าไปที่ปลั๊กเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เราเสียบเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้เข้าไปกับอะแดปเตอร์นะครับผมมาดูพร้อมกันนะครับผม ป๊าบนี่ เข้าแล้วนะครับผม กำลังชาร์จอยู่เฮ้ย เท่ เดี๋ยวรอชาร์จเต็มเดี๋ยวมารีวิวกันครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการชาร์จแบตนะครับจากหัวอะแดปเตอร์และเสียบเข้าไปเลยโดยตรงนะครับผมได้เอาเจ้านาฬิกาเนี่ยเข้ามาที่สายหมดแล้วเรียบร้อยเสียบสายพร้อมสวมแต่บางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ มันตั้งค่ายังไงล่ะเนี่ย มันตั้งค่ายังไงนะครับ เพราะว่าที่ตัวมันเนี่ยไอ้รุ่นนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะ touch screen อะไรได้ยกเว้นเคาะเปลี่ยนหน้าจอไปเรื่อยๆ เป็นเมนูต่างๆดู message ตั้งค่าอะไรเอ๊ะทำยังไงนะถึงทำแบบนี้ได้เวลาก็ไม่ตรงแบบนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนะครับในกล่องมันจะมี QR code อยู่เราสแกนเข้าไปเลยนะครับ ไปเอาแอปก่อน นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ มันก็จะลิงก์ไปหาเจ้าแอปตัวนี้ Fit Pro นะครับสำหรับรุ่นนี้ วิธีการตั้งค่าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องติดตั้งในลักษณะของ เพื่อนๆใช้ Apple ก็ใช้ App Store ถ้าเพื่อนๆใช้ Android เพื่อนๆก็ต้องคลิกไปที่คำว่า Google Play ครับ แล้วก็ติดตั้งครับผม ตัวนี้ใช้ง่ายมาก ผมบอกเลย ใช้ง่ายมาก ไม่ต้องล็อกอิน ไม่ต้องสมัครเมลอะไรทั้งสิ้น เพียงเพื่อนๆ โหลดแอปพลิเคชันมันมาใช้ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปว่า ไอ้นาฬิกาเนี่ย ให้มันจับคู่กับแอป แค่นั้นเท่านั้นเอง ทุกอย่างจะถูก sync เข้าไปอยู่ในมือถือเราทั้งหมด นะครับ และมือถือของเราเนี่ยจะส่งการ sync เวลา ทุกอย่างนะครับ การตั้งค่าทุกๆอย่างจะอยู่ในแอปพลิเคชันตัว Fit Pro นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมทำให้ดูสดๆตรงนี้นะครับโอเคโหลดเสร็จแล้วกดเปิดครับ นี่เปิดแอปหน้าตาเป็นแบบนี้ ขออนุญาตตะแคงนะครับ ตรงนี้เราต้องมาให้สิทธิ์กับตัวมือถือเพื่ออนุญาตให้มัน sync กับเจ้าตัวนาฬิกาครับผมทำยังไงนะครับ มาดูกัน มาถึงหน้าต่างนี้ปุ๊บไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ชัดเจนว่าแบรนด์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ผมโหลดใช้กับ Samsung นะครับ ถ้าเป็น Apple ก็จะขึ้นว่า Apple นั่นเอง ถึงหน้าต่างนี้ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น ไปที่ลูกศรหรือคำว่าการตั้งค่าการอนุญาตระบบครับ คลิกไปซ้ายบนนะครับผมโป๊ะ แล้วเราก็เลือกไปคำว่าขณะใช้แอปครับผม คราวนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ทุกอย่างต้องไปตั้งค่าก่อนครับ มองไปที่ข้างล่างครับเพื่อนๆ ไปหาคำว่าตั้งค่าครับเคาะเข้าไป และเพื่อนๆก็เคาะไปที่คำว่าผูกอุปกรณ์ อนุญาต แล้วมันก็จะสแกนหากับตัวนาฬิกาตอนนี้มันเจอนาฬิกาแล้วนะครับผม มันมีรูปนาฬิกาขึ้น เพื่อนๆก็เคาะไป ที่ 716 รุ่นของผมคือ 716 ผมเคาะไปโป๊ะ คราวนี้มันซิงค์แล้ว ลองเชื่อมต่อเห็นไหมการเชื่อมบลูทูธเสร็จ การตั้งค่าเวลาเสร็จ การตั้งค่าโปรไฟล์ทุกอย่างเสร็จปุ๊บ มาที่ตัวนี้ นี่ผมถ่ายดู มันขึ้นไฟเลยเห็นไหมมันขึ้นมาหมดเลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไม่ต้องไปล็อกอินเมลอะไรเลยเนี่ย ผมเปิดให้ดู เวลาตรงแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนที่ผมถ่ายรีวิวนี่คือบ่าย 2:30 เพราะอีก ทุกอย่างจะถูก sync หมดเลยนะครับผม ผ่านแอปมือถือทั้งหมดนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แค่นี้เองจริงๆ เฮ้ย เข้าท่า เห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ นาฬิกาพร้อมใช้งานเสมอ นะครับ ตามเวลานี้เลย ง่ายๆ นะครับ ไปในส่วนของอีกฟากหนึ่ง นะครับ เป็นยังไงบ้างในแอปพลิเคชันเมื่อกี้ เดี๋ยวขอดูก่อน นะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน Fit Pro ดูซิว่ามีอะไรบ้าง นี่ตอนนี้เรา sync กันแล้วนะครับ สามารถส่งข้อความไปนะครับ แจ้งเตือนได้ในนาฬิกา เห็นไหมทำอะไรก็ได้ ล็อกอะไรอยู่เคลียร์ได้ เตือนความจำไหมไปพิมพ์ไว้ เวลาเราเลื่อนไปในส่วนของข้อความมันก็จะขึ้นข้อความที่เรานะครับ ส่งไปจากมือถือนั่นเอง เอาง่ายๆ มันเป็นมือถือมินินะครับ อาจจะส่งข้อความไว้ ส่งรูปภาพไว้เหวี่ยงไปที่เจ้านาฬิกาก็จะใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ใช้รับโทรศัพท์ก็ได้เช่นกันนะครับผม ดีครับดีครับ อัปเกรดได้ด้วยเหรอ เราดูก่อน ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เนี่ยข้อความเราก็สามารถเคลียร์ได้ ตั้งแจ้งเตือนอะไรก็จัดกันไป สมมุติว่ามีคนแจ้งเตือน มีคนแบบ Facebook มาอะไรต่างๆ เราก็เปิดได้ ติ๊กเข้าไปเห็นไหม WhatsApp รองรับ IG ต่างๆ Facebook มีแค่นี้ IG Support Skype ทุกอย่างเลย ง่ายๆ ตัวนี้เล่นง่ายมากครับผม เพื่อนๆก็ไปลองกันดูนะครับผม ในส่วนของการ set up ต่างๆ ถ่ายรูปจากระยะไกล ผมอาจจะถ่ายรูปแล้วส่งไปที่นาฬิกาได้หมดนะครับผม ประมาณนี้ เท่ๆ cool ๆ ตรงนี้สำหรับเจ้านาฬิกาตัวนี้นะครับผม ฝากไว้ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผม นี่ไหมแบบนี้ อ่ะ ไป ขอบคุณครับผม